สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำเมืองหรือภาษาเหนือกันต่อนะคะ ภาษาเหนือเป็นภาษาที่คนภาคเหนือใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันกันค่ะ ซึ่งแต่ละอำเภอในแต่ละจังหวัดจะแตกต่างกันไปนะคะ สำหรับภาษาเหนือที่หญิงมอนำมาเสนอนี้ เป็นเพียงภาษาเหนือของอำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งของจังหวัดลำปางค่ะ
EP 46 คำศัพท์แปลกๆ ยกตัวอย่างเช่น กำเดียวก่อน หมายถึงอีกสักครู่ นั่งจ้อเคาะ หมายถึงนั่งยองๆ แป๊ดมอง หมายถึงไม่ตรงจุด คะลึกตึกตัก หมายถึงทำอย่างรวดเร็ว ห่างแค้วแอวบาง หมายถึงรูปร่างดี อลอกอล่อย หมายถึงท้องไส้ปั่นป่วนไม่ค่อยดี ฮ้องโอกฮ้องโอย หมายถึงร้องเสียงหลงเพราะความเจ็บปวด หาปักหากิ๋น หมายถึงไอ้ห่า วงเล็บเป็นคำด่านะคะ ฮ้อนฮ้าย หมายถึงสิ่งไม่ดี เต๊กปูดเต๊กแมน หมายถึงทำยังไงก็ไม่เป็นเรื่องเป็นราว ยุ่งยะยุ่งหยาบ หมายถึงยุ่งเหยิงไม่เป็นระเบียบ เต้นแฮ้งเต้นก๋า หมายถึงตื่นเต้นดีใจ
หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกับการเรียนรู้คำเมืองกับหญิงมอนะคะ ชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
ขอบคุณและสวัสดีเจ้า ปะกั๋นคลิปหน้าเน่อเจ้า